ความลำบากอีกรอบครับ ฝนตกครับ ว่าจะเป็นสาวน้อยหมวกแดง บ่แม่นนะ ฝนตกอยู่นี่ <laughs> ตอนมาเข็นนั่นครกขึ้นภูเขา ตอนลงเข็นครกลงภูเขาได้บาด เขารอผู้ใดล่ะหลุดอ่ะ <laughs> รอดหน้าไผหลุดเนี่ย ฝนตกริน ฝนตกริน ลงไปรอนายจ้างนะครับ นายจ้างจะมารับแล้ว ตื่นเต้นมาก ขี้สิแตกเหี่ยวสิเหี่ย ตื่นเต้นหลายก็ได้ เสียงผู้ใดคือแล่นไวๆ มากนี่ <laughs> ฮอดจุดหมายปลายทาง